ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ผู้อำนวยการ คณาจารย์ ผู้ปกครอง นักเรียน นักศึกษาทุกท่าน ขอแสดงความยินดี และชื่นชมกับนักเรียน นักศึกษา ที่ได้รับเกียรติ และความสำเร็จในวันนี้ ปัจจุบันประเทศไทย อยู่ในช่วงของการพัฒนา เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นประเทศ ที่พัฒนาแล้ว ประเทศไทย เป็นชาติหนึ่งของทวีปเอเชีย และของโลก การที่ประเทศไทยก้าวสู่ เป้าหมายดังกล่าว จำเป็นที่จะต้อง มีพลเมืองดี มีคุณภาพ และปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่ก่อให้เกิดคุณภาพขึ้น ในตัวของพลเมืองเอง นั่นก็คือ การรับการศึกษา ในระดับต่างๆอาชีพ พลเมืองที่ได้รับการศึกษาดีเหล่านี้ จะช่วยกันใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมา ช่วยแก้ไขปัญหาของประเทศชาติได้ เช่นที่นักเรียนนักศึกษาทั้งหลาย ที่ได้ปฏิบัติ และได้รับความสำเร็จอยู่ณขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัส ที่มีสาระสำคัญ ที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ว่า ความจริง คนไทยเป็นคนฉลาด โดยเฉพาะ ผู้ที่มีการศึกษาดี เช่น นักเรียนนักศึกษา ย่อมมีความรู้หลักวิชาการ แน่นหนา มีความคิดความอ่านกว้างไกล มีกำลังกาย กำลังใจเข้มแข็ง บริบูรณ์ มีเจตนาแรงกล้าที่จะสร้างสรรค์ และมีความเฉลียวฉลาด ที่จะใช้เหตุผล แก้ไขปัญหาได้ดี พอตัว นำความรู้ที่คิดที่มีมาเชื่อมโยงกัน ให้พร้อมเพรียง ผสมประสานปรับปรุงความรู้แนวความคิดนั้น ด้วยความเพ่งพินิจ และพิจารณญาณ ที่ละเอียด รอบคอบ แล้วใช้ให้ได้ผล เห็นจุดบกพร่อง ก็พยายามแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนจุดนั้นเสีย จุดใดดีก็ให้ พยายามส่งเสริม ให้มั่นคงยิ่งขึ้น ถ้าทุกคนพร้อมใจกันปฏิบัติทำนองนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีขึ้น ตามลำดับ และเชื่อได้ว่า จะสามารถเอาชนะปัญหา อุปสรรค ความไม่ปกติทั้งปวงได้ ทั้งจะสามารถจะดำรง รักษา และนำพาประเทศไทยให้มีความก้าวหน้า สู่ความเจริญ และเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศหนึ่ง ของเอเชียและของโลกด้วย ในโอกาสนี้ขออวยพร ให้นักเรียน นักศึกษา ที่ประสบความสำเร็จแล้ว จงมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ในการงานหน้าที่ และสามารถบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ แก่บ้านเมือง ได้อย่างเข้มแข็ง และมีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน